ครับมาตามสัญญา ครับ
สอสอสอ อ่าคนละหนึ่งอายละ satu satu
satu satu
satu สอสอ อ่า
อันนี้เป็นภาพสักนะคะ ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
นี่ยังเป็นผลงานประชาชน
กระผมร้อยเอกไพรัตน์ เพชรริ้วนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบแปด
นะครับสำหรับ พี่น้องที่ อยู่ ก็อยู่ที่พวกเราแต่ในขณะนี้เราลดความรุนแรงลงแล้ว เรามาพัฒนาคุณภาพชีวิต ก็ไม่เสียเวลานะครับ หมอดีใจไหมเนี่ยแม่ทัพมาแล้วนะ
เรียนทุกท่านเรียนท่านแม่ทัพภาคสี่ท่านแม่ทัพน้อยภาคสี่ท่านผู้นำ หมอแล้วก็บังทั้งหลายนะคะแนะนำตัวเองอีกครั้งนะคะชื่อรัชดา
หลังจากนี้กลุ่มสตรีที่